นี่มีตู้แขวนแบบนี้สวยๆนะครับ พิชาซิโอสีเขียวนะครับ สวยๆนะครับหนึ่งชุด สอง ชุด สาม ชุด ตู้คู่ สอง ตู้สั้น หนึ่ง อ่างล้างจานซิงค์สแตนเลสแบบหลุมเดียวใหญ่ๆกว้างๆมีหน้าต่างช่องแสงระบายอากาศนะครับ แล้วก็บานคู่ตรงนี้บานตู้ลิ้นชักนะครับ ต่อมาแล้วก็ตรงนี้เป็นบานเดี่ยวใส่ของได้แบบจุจุใจใจจริง ๆ บานคู่ตรงเตาแก๊สอีกนะครับอ่ะเดินมาใกล้ๆนี่คุณผู้ชมบานคู่อีกนะ แล้วก็ตรงนี้เป็น hood นะครับ นี่มีปล่องเจาะออกผนังไม่ต้องขึ้นหลังคานะครับ ระยะล่นด้านหลังห่างจากรั้ว ห้าสิบหกสิบ เซนเหลือเหลือสบายสบาย top หินเป็นหินแกรนิตสีดำเกล็ดทองนะครับ สีเนี่ยจะสะท้อนแสงเป็นเงาแบบนี้ระยิบระยับแวบๆเป็นสีทองนะครับ สวยมากนี่คุณผู้ชม hood เตาประสิทธิภาพดีมากนะครับ test แล้ว นี่ครับ